คนอะไรไม่รู้เอา โซเฟีย โซเฟียสวยไหมอาจารย์
ครับผมสวย
ชอบไหม
ไม่ชอบ
ชอบไหม
ไม่ชอบอะ
ไอ้นี่หล่อไหม
หล่อครับ
ชอบไหม ชอบครับ โอเค ไม่แน่ คือถ้าอยู่ในที่สว่างสว่างโล่งๆอย่างนี้อาจารย์แกก็พูดไปงั้นท่านเป็นไม่ชอบไม่ชอบเดี๋ยวดูว่าแกจะชอบหรือไม่ชอบเอากุญแจมือมาหน่อยกุญแจขอกุญแจมือหน่อย เอาทีนี้ อาเฉิน ทำเวลามันใช้เวลาโรงเรียนเยอะเกินไปแล้ววันนี้ ล็อกกุญแจมือเลย ล็อกแล้วให้อาจารย์เช็คด้วย ล็อกให้แน่น เดี๋ยวถ้าน้องคนไหนที่อยากจะมาที่ยังไม่ได้บริจาคอยากบริจาคก็เดี๋ยวกล่องข้างหน้าหลังจากเลิกแล้วก็ยินดีนะครับเดินมาหยอดได้เลยนะครับถือว่าช่วยเหลือเด็กผู้ติดเชื้อ HIV อ่ะทีนี้อาจารย์ไปเช็คครับเช็คจับเช็คครับจับเลยครับ แกจับตูดครับจับไปเอาให้แน่นอนครับเคลียร์เลยฮะอย่าไปเอาใจผมเคลียร์เลยว่ามันแน่นไหมมันสามารถออกได้ไหมต้องเคลียร์เลย มันต้องอย่างนั้นครับมันต้องอย่างนั้น โอเคไหมครับแน่นแน่นก่อนอื่นถ้าแน่นแล้วเราก็ต้องมัดเชือกอีกทีหนึ่งเอาไวหน่อยครับไวหน่อยอย่าช้าทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหน่อย โอ้อาจารย์นี่ ตัวหอมอย่างนี้ตลอดไหมทั้ง24 ชั่วโมงนะโอ้ตัวหอมมากเลย คนอะไรไม่รู้ตัวหอมจังไรจริงๆเลยก็จังเลย ไทยวิทย์นะ เร็ว ทัก เร็วๆ เอาให้แน่นอ่ะทีนี้เราจะมาดูกันว่าอาจารย์นาธาน ที่สว่างสว่างต่อหน้าต่อตาคนเนี่ยบอกไม่ชอบผู้หญิงแต่ชอบผู้ชายแต่ถ้าเราเอาผ้าคลุม แล้วก็ล็อกผู้หญิงให้แน่นดูซิว่าอาจารย์นาธานจะชอบระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายจะชอบใครมากที่สุดขอเก้าอี้ตัวหนึ่งก่อน อาจารย์ทำตามผมนะ พอผมนับหนึ่งอาจารย์หนึ่ง อาจารย์นั่งนะฮะสอง สาม โอเค พร้อมแล้ว ผมนับไวนะครับหนึ่งสองสาม โอเค อีกทีหนึ่ง ผมจะนับไวกว่าเก่านะครับนับไวกว่าเก่า นั่งครับเตรียมฮะเตรียม พร้อมแล้ว1 2 3ไวครับไวกว่านี้อีก พร้อมเอาเตรียมตัวเลยใกล้ๆเลย พร้อมแล้ว1 2 3อีกทีหนึ่ง พร้อมแล้วเตรียมตัวครับยังไม่หนึ่งครับยังไม่หนึ่งอ้าว1 2 3 4ยังเดี๋ยวทีนี้ผู้ช่วยนั่ง ผู้ช่วยนั่ง ทำไว้ครับทำไว้ครับทำไว้ทำอย่างนี้ไว้ครับ สี่ สี่บอกยัง
ยังครับ
ไม่บอกเดี๋ยวสอนก่อนลืมลุกก่อน 1 2 3 4โอเค อ้าวพร้อมไวนะครับผมนับไวนะครับ1 2 3 3ยังโอ้เอามาแล้วเห็นไหมบอกชอบ ผู้ชาย อีกทีหนึ่ง1 2 3 4โอเค ขอผ้าหน่อย ก่อนอื่นต้องปิดตาแกไว้ก่อนนะครับ ตรงก็ได้ ตอนนี้เห็นไหมครับอาจารย์
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นอันนี้กี่นิ้วครับ
หนึ่งนิ้วครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
นี่กี่นิ้ว
สองครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
นี่กี่นิ้ว
สามครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
นี่กี่นิ้ว
สี่ครับ
เอ๊ะไม่เห็นได้ยังไงนะอาจารย์ครับ
ครับผม
เห็นไหมครับ
ไม่เห็นครับ
นี่กี่นิ้ว
ห้าครับ
แสดงไม่เห็นจริงแสดงไม่เห็นจริงๆอ้าวอาจารย์ผมให้เวลาอาจารย์นะผมนับผมนึกว่าเอาใกล้ๆหน่อยโซเฟียถึงมาใกล้หน่อยเอ็นตัวมาหาอาจารย์นิดนึงเอ็นหัวมาหาอาจารย์ซบซบซบหน่อย ทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันว่าที่อาจารย์บอกว่าไม่ชอบผู้หญิงชอบแต่อาเฉินนะครับเรามาดูกันว่าท่าแท้ของแกเป็นยังไง เราจะใช้การ คลุมมุ้งครับ พอเราคลุมมุ้งเสร็จแค่นั้นเราจะรู้ว่าอาจารย์ชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย อาจารย์อยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ อยากทำอะไรก็ทำเลยไม่ต้องเกรงใจนะครับ แล้วผมจะนับแค่หนึ่ง เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรล่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาผ้าลงเลยผ้าลง เฮ้ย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  อาจารย์ อาจารย์
ครับครับ
พูดดังๆหน่อยอาจารย์
ครับ
ทำอะไร ทำอะไร ฮะ ทำอะไรนะ
เสื้อครับ
ถอดทำไม
ร้อน
ฮะ
ร้อน
เออขาวไหม
ขาวครับ
เอ้ากูปิดตาเห็นได้ไงว่าขาว โอเคพอแล้วถ้าถอดเสื้อทีนี้เล่นในโรงเรียนโซเฟีย ทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเล่นจะก้มทำไมตรงนั้นน่ะ เฮ้ย อะไร อย่าบังอย่าพออาจารย์มองเอาเอ้ยเอาออกโอ้ไม่ไหว ในโรงเรียนร้อนไม่ไหวแล้ว อาจารย์แล้ว เออตัวน่ะ เอา อาจารย์ เอาผ้าพันตาเอาผ้าผูกตาอาจารย์หน่อย เออเวรกรรมดีเลย ขอบคุณมากครับอาจารย์นี่เลยครับเป็นครูอะไรก็ได้ที่ทำให้ลูกศิษย์มีความสุขครับโอเค เอาปรบมือให้อาจารย์นาหน่อยรักแกมากๆเป็นคนน่ารักมากอาจารย์น่ารักมากเห็นตั้งแต่เช้านี่นะครับความสุขของลูกนะครับความสุขของน้องความสุขของหลานคุณครูทำได้หมดนะครับถึงจะหัวเราะกันกี้แตกกี้แตก เอาละครับตอนนี้ใช้เวลาโอ้โห ใช้เวลาโรงเรียนมากพอสมควรแล้วเดี๋ยวก็จะได้พักเที่ยง ชุดสุดท้ายดีกว่า ชุดเสกคนหายด้านหน้าเวที ชุดนี้ตั้งใจ